คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำว่าทางสามแพร่งมันคือทางผ่านของวิญญาณใช่ไหมครับทางสามแพร่งนี่ผมเข้าใจครับว่ามันน่ากลัวแต่ว่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังมันน่ากลัวยิ่งกว่าเพราะว่านอกจากบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านที่ถูกสร้างอยู่ตรงทางสามแพร่งแล้วบ้านหลังนี้มันยังเป็นบ้านร้างอีกต่างหาก เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโมครับคุณผู้ฟังถึงจะชื่อโมแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายนะครับเรื่องราวในวันนี้ที่คุณโมเล่าให้ผมฟังมันต้องย้อนกลับไปในช่วงเมื่อหลายปีก่อนในช่วงตอนที่เซิร์ฟสเก็ตแล้วก็สเก็ตบอร์ดเพิ่งจะเริ่มฮิตในโซเชียลมีเดียคือพอสเก็ตมันเริ่มฮิตครับแล้วก็มีคนพูดถึงมากขึ้นในอินเทอร์เน็ตคุณโมเขาก็เลยหัวใส ตอนนั้นเขาก็เลยนำสเก็ตบอร์ดนำเข้ามาจากประเทศจีนมาขายคือปกติแล้วคุณโมเขาเป็นคนที่เล่นสเก็ตอยู่แล้วครับตัวเขาก็เลยรู้แล้วก็มีลู่ทางพวกนี้ โดยที่ในตอนที่ขายมันก็ขายดีมากๆเลยนะครับขายดีจนกระทั่งคุณโมกับเพื่อนมีเงินไปซื้อที่ดินผืนเล็กๆซื้อเอาไว้เพื่อทำลานสเก็ตคือมันไม่ใช่ของคุณโมคนเดียวนะครับคุณผู้ฟังคุณโมกับเพื่อนเนี่ยขายของด้วยกันแล้วก็หุ้นกันซื้อที่ดินตรงนั้นเอามาทำลานสเก็ตจริงๆแล้วก็ไม่ได้กะเอามาไว้เล่นเองหรอกครับตั้งใจจะซื้อที่ตรงนั้นมาทำลานสเก็ตเอาไว้ลองสเก็ตกันเฉยๆคือต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังด้วยความที่พื้นที่ตรงนั้นที่คุณโมซื้อเนี่ยมันเป็นพื้นที่รกร้างแถมยังอยู่ในซอยลึกอยู่ในชุมชนที่มันไม่ค่อยเจริญนักราคาที่ดินตรงนั้นมันก็เลยถูกแต่จะเรียกว่าที่ดินมันก็ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีบ้านร้างชั้นเดียวอยู่ด้วยมันเป็นบ้านไม้เก่าๆที่เจ้าของเขาขายพร้อมกับที่ดินโดยที่บ้านหลังนั้นมันก็เคยมีคนอยู่นะครับเพียงแค่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ต่างอำเภอย้ายไปอยู่บ้านภรรยาเขาบ้านหลังนั้นก็เลยโดนเจ้าของปล่อยร้างเอาไว้ จริงๆแล้วเจ้าของเขาบอกนะครับว่าเขาก็เคยปล่อยเช่าเหมือนกันแต่ด้วยความที่บ้านมันอยู่ในซอยลึกในซอยนั้นเนี่ยถ้ามันดึกหน่อยมันก็จะเปลี่ยวมันก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากจะอยู่ตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณโมกับเพื่อนๆครับเพราะว่าตัวเขากับเพื่อนๆเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายฉกรรจ์อายุยี่สิบกว่าๆกันทุกคนมันคงไม่มีโจรที่ไหนกล้ามาปล้นบ้านหลังนี้กับที่ดินที่คุณโมซื้อหรอกมั้ง และถึงว่ามันจะมีโจรมาปล้นจริงๆในนั้นมันก็ไม่ได้มีของมีค่าอะไรเลยครับมีเพียงแค่สต็อกสเก็ตบอร์ดที่คุณโมนำเข้ามาขาย ซึ่งไอ้บ้านร้างกับที่ดินที่ว่านี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ จริงๆคำว่าลานสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันอาจจะดูยิ่งใหญ่นะครับคุณผู้ฟังแต่ความจริงแล้วมันก็คือลานปูนลานคอนกรีตธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับเพียงแค่ว่ามันจะเป็นการขุดดินลงไปแล้วก็ทำ slope ให้มันเอื้อต่อการเล่นสเก็ตแล้วก็ขัดมันพื้นแค่นั้นเองครับลานสเก็ตที่ผมพูดถึงและด้วยความที่มันซื้อบ้านพร้อมที่ดินเนาะ พอทำลานสเก็ตแล้วคุณโมกับเพื่อนๆก็เลยเคลียร์บ้านร้างในพื้นที่ด้านหน้าอย่างน้อยก็กะเอาบ้านร้างหลังนั้นเอาไว้นอนเล่นครับเพราะว่าถ้าหากวันไหนเป็นช่วงเทศกาลการซื้อของออนไลน์คุณโมกับเพื่อนๆก็จะใช้บ้านหลังนี้นั่นแหละเป็นสถานที่ในการแพ็คของส่งลูกค้า ซึ่งไอ้เรื่องแปลกๆของบ้านร้างแล้วก็ลานสเก็ตของคุณโมมันเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันหนึ่งคือในตอนเช้าตอนที่คุณโมเขาตื่นขึ้นมาตามปกติเนี่ยแหละครับพอตื่นขึ้นมาปุ๊บคุณโมก็เดินออกมาสูบบุหรี่ที่หน้าบ้าน ที่หน้าบ้านตอนนั้นครับมันมีคุณลุงเก็บของเก่าคนหนึ่งกำลังยืนคุ้ยขวดพลาสติกอยู่ที่ถังขยะ ในตอนที่คุณโมเห็นตัวเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับลุงแกอยากจะเอาอะไรก็เอาไปเลยในนั้นมันไม่ได้มีของมีค่าอะไรมากมายอยู่แล้ว และคุณโมก็ไม่ได้ทักลุงแกไปด้วยแต่ว่าลุงแกนั่นแหละครับทักคุณโมก่อนพอลุงแกเห็นว่าคุณโมออกมาสูบบุหรี่ที่หน้าบ้านลุงแกก็หันหน้ามาทางคุณโมแล้วก็ถามขึ้นมาว่า มาอยู่ใหม่เหรอเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า ซึ่งคุณโมก็พยักหน้าแล้วก็ตอบแกไปครับว่าใช่ แล้วพอคุณโมตอบลุงแกไป ลุงแกก็พยักหน้ากลับมาพร้อมกับถามคุณโมกลับมาว่า นึกยังไงมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันบ้านร้างแถมเป็นบ้านร้างที่อยู่ตรงทางสามแพร่งซะด้วย พอคุณโมได้ยินคำพูดของลุงแกครับตัวเขาเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีจริงๆแล้วมันก็จริงอย่างที่ลุงแกพูดนั่นแหละครับคุณผู้ฟังเพราะว่าบ้านร้างหลังนี้เนี่ยมันอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี คือคุณโมไม่ได้คิดมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับและคุณโมเขาก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกด้วยว่าบ้านหลังนี้มันอยู่ตรงกับทางสามแพร่งและตอนก่อนที่จะซื้อบ้านครับตัวเขากับเพื่อนก็คุยกันแล้วว่าจะไม่ได้ซีเรียสกันเรื่องนี้เพราะว่าคุณโมกับเพื่อนไม่ได้นอนที่นี่ถาวรครับคุณผู้ฟังคือตัวเขากับเพื่อนจะนอนเฉพาะวันที่มานั่งแพ็คของกันจนดึกๆดื่นๆแค่นั้นซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นวันปกติทุกคนก็จะแยกย้ายกันกลับไปนอนบ้านตัวเองพูดง่ายๆก็คืออยู่บ้านหลังนี้เฉพาะตอนทำงานเท่านั้นครับ ซึ่งพอคุณโมคิดแบบนั้นตัวเขาก็เลยตอบลุงแกกลับไปว่าผมเองไม่ได้ซีเรียสครับลุงไม่ได้อยู่ถาวรด้วยอยู่เฉพาะตอนที่มาทำงานเฉยๆ แล้วพอคุณโมตอบลุงแกกลับไปแบบนั้นลุงแกก็พยักหน้าให้แล้วก็ก้มลงไปเก็บขวดในถังขยะต่อ ซึ่งหลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปนานหลายสัปดาห์เลยครับคุณโมเองก็ไม่รู้นะครับว่าวันนั้นมันเป็นวันพระหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นคุณโมก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้กับพ่อแม่ฟัง พ่อแม่เขาก็เลยถามใหญ่เลยว่าวันนั้นมันเป็นวันพระหรือเปล่าแต่คุณโมเขาไม่รู้ครับ ซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในกลางดึกของคืนวันนั้นคือในวันนั้นคุณโมนอนอยู่ที่บ้านข้างลานสเก็ตหลังนี้ครับ นอนคนเดียวเพราะว่าเพื่อนเขาไปงานวันเกิดของเพื่อนสนิทเขาอีกคนนึงเป็นเพื่อนที่คุณโมไม่รู้จัก แล้วในตอนนั้นตอนที่คุณโมกำลังนอนหลับอยู่ที่กลางบ้านตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามันมีคนหลายคนหลายคนแบบเยอะเลยครับเพราะว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงฝีเท้าของคนกำลังเดินอยู่รอบบ้านหลังนี้อารมณ์มันคล้ายกับเสียงเท้าของคนหลายคนที่เดินขบวนแห่นาครอบโบสถ์อะไรทำนองนั้นและเสียงที่คุณโมได้ยินเนี่ยเสียงมันดังดังจนทำให้คุณโมตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยความแปลกใจของคุณโมเนี่ยแหละครับตัวเขาก็เลยเดินลุกขึ้นไปเปิดม่านหน้าต่างดูซึ่งพอเปิดม่านหน้าต่างปุ๊บคุณโมก็เห็นว่าที่ด้านหน้ากลางซอยที่กลางซอยของซอยซอยนั้นมันมีเงามืดๆอยู่ที่กลางซอยครับ และมันก็เป็นเงาคนมันเป็นเงาของคนหลายคนที่กำลังเดินทางจากบ้านคุณโมไปปากซอยเดินไปในทิศทางเดียวกัน ภาพที่เห็นเนี่ยมันมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่แต่ดูแล้วทุกคนเขาไม่ได้มาด้วยกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนเขาแต่งตัวไม่เหมือนกันเลยครับคุณผู้ฟังอย่างเช่นผู้ชายเขาก็แต่งตัวภูมิฐานหน่อยส่วนผู้หญิงเขาก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนหรือถ้าเป็นคนแก่สูงอายุเขาก็จะใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าคือดูแล้วคนพวกนี้เขาไม่ได้มางานเดียวกันอย่างแน่นอนครับและมันก็แปลกมากเพราะว่าอยู่ๆคนพวกนั้นเขาจะมาเดินอยู่กลางซอยได้ยังไงในเมื่อซอยซอยนี้มันเป็นซอยตัน อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยครับคุณผู้ฟังคือบ้านหลังนี้เนี่ยมันอยู่ตรงทางสามแพร่งมันเป็นทางสามแพร่งที่มันอยู่ท้ายซอยซึ่งถ้าหากเลี้ยวซ้ายมันก็จะเป็นกองขยะเก่าส่วนถ้าหากเลี้ยวขวาเดินไปสุดทางมันก็จะเป็นป่าหญ้าข้างทางคือถ้าหากเข้ามาในซอยนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มาบ้านที่มันอยู่ในระหว่างหรือว่ากลางซอยมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะเดินมาถึงท้ายซอยที่เป็นบ้านของคุณโมหลังนี้แล้วที่มันแปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคือมันเหมือนกับว่าคนพวกนั้นเนี่ยเขาเพิ่งเดินออกมาจากบ้านของคุณโมหลังนี้เนี่ยแหละ คือที่คุณโมเขาคิดแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าทั้งสองข้างทางมันไม่มีไฟทางครับคุณผู้ฟังไฟทางในซอยนี้มันมีเสาต้นสุดท้ายอยู่ที่หน้าบ้านของคุณโมและทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวามันเป็นซอยตันมืดๆแล้วก็ไม่มีคนอยู่ด้วย ซึ่งถ้าท้ายซอยนี้มันไม่มีคนอยู่คนพวกนั้นเขาจะเดินมาที่ท้ายซอยทำไม ซึ่งในเรื่องราวที่คุณโมเจอเนี่ยจะว่ามันแปลกมันก็แปลกครับแต่ว่าพอคุณโมเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนหรือว่าให้ครอบครัวฟังมันก็ไม่ค่อยมีคนจะหือจะอือกับคุณโมเท่าไหร่นักเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ค่อยเชื่อครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่าเชื่อขนาดนั้นนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าคุณโมแค่เห็นคนหลายคนเขาเดินผ่านกลางซอยไป แค่คนเดินผ่านกลางซอยเนี่ยมันก็ไม่สามารถยืนยันได้หรอกครับว่าคนพวกนั้นเขาเป็นผีหรือเปล่าบางทีมันอาจจะด่วนสรุปเกินไปแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปนานเข้านานเข้านอกจากคุณโมที่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆนี้มันก็มีเพื่อนสนิทของคุณโมคนหนึ่งครับที่เป็นหุ้นส่วนบ้านร้างลานสเก็ตแห่งนี้เนี่ยแหละเพื่อนเขาเป็นพยานให้ได้เพราะว่าเพื่อนเขาเจอมากับตัว ในช่วงกลางดึกของคืนหนึ่งในวันนั้นคุณโมไม่ได้นอนที่บ้านร้างลานสเก็ตหลังนั้นนะครับคุณโมกลับมานอนบ้านเหมือนในปกติทุกวันเนี่ยแหละแต่ว่าเพื่อนเขาทะเลาะกับแฟนครับเขาก็เลยไปนอนที่บ้านร้างลานสเก็ตแล้วในช่วงดึกของคืนนั้นรู้สึกว่าเวลามันน่าจะประมาณตีสองหรือไม่ก็ตีสามเนี่ยแหละซึ่งในตอนนั้นคุณโมเองก็นอนหลับไปแล้วด้วยแต่ในระหว่างที่คุณโมกำลังนอนหลับสายโทรศัพท์จากเพื่อนคนนั้นเขาก็ดังขึ้น ซึ่งน้ำเสียงของเพื่อนที่พูดในสายเนี่ยคือเขาดูตกใจแล้วก็ดูลนลานมากเลยซึ่งใจความสำคัญที่เพื่อนเขาพูดในสายก็คือเพื่อนเขาพูดย้ำๆครับว่ากูโดนแล้วกูโดนแล้วมึงรีบมารับกูจากบ้านร้างหน่อย พอเพื่อนเขาพูดเสร็จเพื่อนเขาก็แหกปากโวยวายใหญ่เลยซึ่งคุณโมเองพอเพื่อนเขาวางไปตัวเขาก็ไม่รอช้ารีบสตาร์ทรถแล้วก็ขับรถมุ่งตรงไปยังบ้านร้างลานสเก็ตทันทีซึ่งพอคุณโมไปถึงบ้านครับตัวเขาก็รีบไขกุญแจเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วก็ตะโกนเรียกเพื่อนเสียงดังอยู่หลายครั้งเรียกยังไงเพื่อนเขาก็ไม่ขานรับครับ หาไปหามาจนเห็นว่าเพื่อนเขาไปนั่งแอบอยู่ในห้องน้ำเขานั่งย่อเข่าแล้วก็เอามือปิดหูหลับตาปีเลย ในตอนนั้นคุณโมเองก็ต้องหิ้วปีกเพื่อนออกมาครับแล้วก็เค้นถามอยู่นานว่าเพื่อนเขาเป็นอะไร ซึ่งกว่าเพื่อนเขาจะพอมีสติกลับมาอีกครั้งก็กินเวลาไปหลายนาทีเลยโดยในตอนที่เพื่อนเขามีสติกลับมาเพื่อนเขาก็บอกครับว่าให้รีบออกจากบ้านหลังนี้กันก่อนแล้วในวันนี้เนี่ยเขาก็จะขอไปนอนค้างที่บ้านคุณโมด้วยเพราะว่าตัวเขาไม่กล้านอนคนเดียวซึ่งคุณโมเองก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับดูจากท่าทางของเพื่อนแล้วเพื่อนเขาน่าจะเจออะไรสักอย่างที่มันหนักเอามากๆหนักซะจนเขาหลอนแล้วก็กลายเป็นสภาพแบบนี้เลย ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้มันเป็นเรื่องในตอนที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังครับเพื่อนเขาเล่าให้ฟังในตอนที่เพื่อนเขาพร้อมเล่าคือในตอนที่เพื่อนเขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยมันอีกหลายวันจากวันที่เกิดเรื่องและตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องวันที่คุณโมไปรับเพื่อนที่บ้านร้างลานสเก็ตเพื่อนเขาก็ไม่เคยกลับไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีกเลย เพื่อนเขาเล่าให้ฟังครับว่าในคืนวันที่เกิดเรื่องวันที่เขาทะเลาะกับแฟนเนี่ยเพื่อนเขามานอนที่บ้านหลังนั้น แล้วในกลางดึกของคืนวันนั้นในขณะที่เพื่อนเขานอนหลับเพื่อนเขาดันได้ยินเสียงนกร้องแล้วนกที่ร้องกลางดึกเนี่ยมันคือนกแสกครับคุณผู้ฟังซึ่งตอนที่เพื่อนได้ยินเสียงนกแสกร้องเพื่อนเขาก็พยายามอุดหูนอนคุมโปงหนีเสียงอัปมงคลเสียงนั้นคือเสียงนกแสกโบราณเขาว่ามันเป็นเสียงที่ไม่ดีครับคุณผู้ฟังและถ้านกแสกมันไปเกาะอยู่ที่บ้านใครเขาว่ากันว่านะครับบ้านหลังนั้นเนี่ยกำลังจะมีคนตายคนโบราณเขาก็เลยไม่ค่อยชอบนกแสกกัน ซึ่งไอ้นกแสกตัวที่ว่านี้เนี่ยมันก็ร้องดังลั่นเหมือนกับว่ามันไม่ยอมไปไหน เสียงมันร้องดังอยู่ต่อเนื่อง แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันจะดังมาจากหลังคาบ้านหลังนั้นที่เพื่อนเขานอนอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือพอเพื่อนเขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ทำเป็นไม่สนใจ จากเสียงนกแสกตัวเดียวที่เขาได้ยิน อยู่ๆมันดันกลับกลายเป็นเสียงนกแสกหลายตัวร้องพร้อมๆกันบนหลังคาบ้าน ตัวเดียวนี่ว่าแย่แล้วครับ แต่นี่เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันต้องมีนกมากกว่าสองตัวอย่างแน่นอน และด้วยความที่เพื่อนเขาทั้งหลอนทั้งรำคาญ เพื่อนเขาก็เลยตั้งใจจะเปิดประตูบ้านออกไป แล้วก็เอาก้อนหินไปปาไล่นกให้มันบินไปร้องที่อื่น แต่พอเพื่อนของคุณโมเขาเปิดประตูบ้านออกไปเท่านั้นแหละครับ ที่หน้าบ้านตรงรั้วบ้านเนี่ย เพื่อนคุณโมเขาก็เห็นว่ามันมีคนหลายคนกำลังยืนอยู่ที่หน้าบ้าน และหน้าตาแต่ละคนคือดูไม่ได้เลยครับ แต่ละคนเขาหน้าเละ มีเลือดอาบใบหน้ากันทุกคน และด้วยความที่ไฟทางตรงนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยสว่าง ภาพที่เพื่อนคุณโมเห็นมันก็เลยยิ่งน่ากลัวใหญ่ ซึ่งพอเพื่อนคุณโมเขาเปิดประตูออกไปเจอคนพวกนั้น คนพวกนั้นเขาก็หันหน้ามามองเพื่อนคุณโม แล้วไอ้เสียงนกแสกที่ได้ยินก่อนหน้านี้เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เสียงที่มาจากนกแสกหรอก เพราะว่าในจังหวะที่คนพวกนั้นเขาหันหน้ามามองเพื่อนคุณโม คนพวกนั้นเขาก็อ้าปากกว้าง และคนทุกคนก็เปล่งเสียงออกมาผ่านลำคอของตัวเอง และเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคือเสียงของนกแสก คือคนพวกนั้นเขาต่างอ้าปาก แล้วก็ต่างส่งเสียงออกมาเป็นนกแสก แล้วก็ก้าวเดินไปข้างหน้าแบบไม่ต้องมองเส้นทาง และที่คนพวกนั้นเขาไม่มองทางเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าใบหน้าของคนทุกคนเนี่ยเขาหันหน้ามามองเพื่อนคุณโม ตรงนั้นนั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เพื่อนคุณโมหลอนจนเสียสติไปชั่วขณะ ต้องบอกว่าเสียสติเลยนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเพื่อนคุณโมเนี่ยเขาคุยไม่รู้เรื่อง หรือว่าแบบนี้หรือเปล่าครับ ที่คนโบราณเขาเรียกว่าขวัญหาย และตั้งแต่วันที่เพื่อนคุณโมเจอเรื่องราวแปลกๆที่บ้านหลังนั้นครับ มันก็แทบจะเป็นการปิดตำนานของบ้านหลังนั้นไปเลย เพราะว่าพอเพื่อนเขาเจอหนักขนาดนั้น เพื่อนคนอื่นเขาก็ไม่กล้ามาที่นี่แล้ว เพราะว่าต่างคนต่างกลัวกันหมดเลยครับ กลัวว่าจะเจอเหตุการณ์เดียวกันกับที่เพื่อนเขาเจอ เหลือเพียงแค่คุณโมคนเดียวเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังที่ยังพอจะกล้าเข้าออกบ้านหลังนั้นอยู่ แต่จนท้ายที่สุดพอไม่มีเพื่อนคนไหนกล้ามาที่นั่น บ้านหลังนั้นคุณโมก็มีความจำเป็นที่จะต้องปิดตายไป แต่จริงๆแล้วมันประจวบเหมาะกับว่าร้านสเก็ตคุณโมเนี่ยมีหน้าร้านที่อื่นด้วยครับ คุณโมกับเพื่อนก็เลยย้ายไปสิงกันอยู่ที่หน้าร้านใหม่กัน เพราะว่าร้านใหม่มันอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า มันมีอะไรให้ทำเยอะกว่า ซึ่งในวันที่คุณโมกับเพื่อนๆย้ายของออกจากบ้าน คุณโมก็ได้เจอลุงเก็บของเก่าคนนั้นอีกครั้ง คนเดียวกันกับเมื่อตอนต้นเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเลยครับ ลุงแกเดินมาเก็บขวดแล้วก็ยิ้มให้คุณโม พร้อมกับพูดกับคุณโมว่า ว่าแล้ว อยู่ไม่ได้นานกันสักคน พอคุณโมเห็นลุงแกพูดแบบนั้นครับคุณโมเองก็เลยถามลุงแกไปว่าหมายความว่ายังไงลุงเขาก็เลยเล่าให้ฟังครับคุณผู้ฟังว่าบ้านที่ปลูกอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือทางสามแพร่งมันไม่มีใครอยู่ได้อยู่แล้วลุงเห็นคนอยู่มาหลายคนแล้วอยู่ไม่ได้นานเลยสักคนยิ่งซอยซอยนี้มันเป็นซอยป่าช้าเก่าแบบนี้ยิ่งแล้วใหญ่ ซอยป่าช้าเก่าคุณโมเองก็เพิ่งจะมารู้จากลุงแกเนี่ยแหละครับว่าป่าข้างบ้านเนี่ยมันคือป่าช้าเก่าลุงเขาบอกครับว่าด้านหลังถนนอีกฝั่งหนึ่งของซอยนี้เนี่ยมันเป็นวัดและป่าข้างๆมันก็คือเขตป่าช้าของวัดวัดนั้นนั่นแหละแต่ก่อนบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านคนที่เขาทำงานแยกขยะครับแต่ภายหลังเทศบาลเขามาจับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาสะสมขยะเยอะเกินไปจนทำให้ขยะกองนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นโชยไปที่ชุมชนใกล้เคียงเจ้าของบ้านเขาก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายออกบ้านหลังนี้มันก็เลยกลายเป็นบ้านร้าง ซึ่งพอคุณโมรู้เรื่องราวทั้งหมดจากลุงแกครับคุณโมเองก็ไม่ได้แปลกใจเลยครับว่าทำไมเพื่อนคุณโมกับตัวคุณโมเองถึงเจอผีบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านร้างแถมเป็นบ้านร้างที่อยู่ตรงทางสามแพร่งและทางสามแพร่งก็อยู่ติดกับป่าช้าอีกต่างหาก คอมโบสามหลอนแบบนี้ใครไม่เจอผีก็ให้มันรู้ไป และจนท้ายที่สุดแล้วบ้านหลังนี้กับลานสเก็ตคุณโมก็ปิดตายถาวรไปเลยนะครับตัวเขาไม่ได้เสียดายเงินนะครับที่ซื้อมาเพราะว่าคุณโมเขาบอกว่าเขาซื้อมาในราคาที่ถูกถูกแบบถูกเลยแหละครับคุณผู้ฟังแต่ก็อย่างว่าแหละครับบ้านร้างอยู่ติดกับป่าช้าแบบนี้หากขายแพงก็คงไม่มีคนอย่างคุณโมมาหลงซื้อหรอก คำนี้ผมเคยได้ยินมานานมากแล้วนะครับว่าทางสามแพร่งเนี่ยมันจะเป็นทางที่ผีผ่านเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นทางที่สำหรับเขาเอาไว้แบบแก้ของกันคุณผู้ฟังสังเกตดูครับทางสามแพร่งเนี่ยปกติแล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะมันจะชอบมีกระจกมีเสือคาบดาบมีอะไรก็แล้วแต่ที่แก้อาถรรพ์ตรงนั้นได้หรือถ้าคุณผู้ฟังมองต่ำลงไปอีกนิดนึงที่ทางสามแพร่งครับเขาชอบมีแบบกระทงสะเดาะเคราะห์อะไรทำนองนั้นหรือไม่ก็พวกเครื่องเซ่นครับนั่นแหละครับเขาชอบมาไหว้กันที่ทางสามแพร่งเพราะว่ามันเป็นทางผ่านของวิญญาณเนาะซึ่งทีนี้บ้านร้างหลังนี้เนี่ยบอกว่าบ้านร้างได้ไหมก็ได้แหละถึงพวกคุณโมจะรีโนเวทแล้วเรียกว่ารีโนเวทได้ไหมเนี่ยก็คือเหมือนปรับแต่งให้มันพออยู่ได้นั่นแหละครับแต่ว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ถาวรเนาะอย่างที่คุณโมบอกเลยก็คือเขาเอาไว้เก็บของแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้าไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ยมันอยู่ทางสามแพร่งนะตรงๆเลยคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังคิดสภาพครับถ้าหากว่ามันเป็นซอยเราเดินตรงเข้าไปในซอยเนี่ยพอสุดทางปุ๊บก็จะเจอบ้านหลังนี้เลยแล้วตรงบ้านเนี่ยก็จะมีแยกซ้ายกับแยกขวา แยกไปทางซ้ายมันจะเป็นกองขยะเก่า ส่วนแยกไปทางขวามันก็จะเป็นป่า ที่คุณโมมารู้ภายหลังว่ามันคือป่าช้า เหมือนเป็นอะไรอะ เส้นทางทางผ่านของวิญญาณอะ เขาเรียกว่าอะไรผมเองก็ไม่แน่ใจ เขาว่ากันว่านะ เส้นทางแบบนั้นแหละครับ มันเป็นทางที่วิญญาณเขาใช้สัญจรเนาะ ยิ่งข้างๆบ้านหลังนั้นมันเป็นป่าช้าครับ ผมก็คิดว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย มันก็มีคำตอบอยู่ในตัวแล้วครับคุณผู้ฟัง วิญญาณที่ถูกฝังอยู่ในป่าช้านั้น เขาอาจจะสัญจรผ่านเส้นทางนั้นก็ได้นะ และสิ่งที่คุณโมเห็นเนี่ย ก็คือคนพวกนั้นเดินผ่านบ้านตัวเองมา อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเขาเดินออกมาจากบ้านนั่นแหละครับ ก็แน่นอนล่ะ ตรงตำแหน่งบ้านเนี่ยมันอยู่ติดกับป่าช้า ซึ่งด้านหลังบ้านมันก็จะเป็นสุสานเก่า เป็นหลุมศพ เป็นอะไรพวกนั้น ยิ่งเป็นทางสามแพร่งแบบนี้ครับ มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ก็เป็นได้นะ จริงๆผมก็แปลกใจนะครับว่าไปซื้อแถวนั้นทำไม พอได้คุยกับคุณโมเนี่ยผมถึงได้รู้ครับ ว่าพวกลานสเก็ตเนี่ยบางทีการทดลองสเก็ตมันมีเสียงดังเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ในชุมชนที่มีคนเยอะ ผมถือว่าคุณโมเองก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เลือกที่จะตั้งลานสเก็ตให้อยู่ไกลชุมชนหน่อย แต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องไกลถึงขนาดอยู่ติดป่าช้าก็ได้นะครับ ผมเสียดายที่มากเลย และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโม ตัวคุณเองคิดว่าบ้านร้างหลังนั้นกับทางสามแพร่งข้างป่าช้า มันเป็นจุดที่วิญญาณผ่านจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ